ดิลองได้ วันนี้เราจะลองเล่น Jax build ใหม่นะครับ ก็คือบิวสามที่เราเซตบิวมาเองนะครับ ตามนี้เลย
เยโดพิมพ์ภาษาอะไรมาเนี่ยสันดาน
เดี๋ยวลองดูว่าบิวนี้จะโหดร้ายทารุณแค่ไหน
ฉันจะเล่น support
แอนนี่ไป sup
ฉันจะเล่น support ได้ เขาบอกว่าฉันจะเล่น support
ก็แอนนี่ไป sup ไง คุณจีเลือกตัวไหนเนี่ย คุณจีคือตัวไหนเนี่ย
ผมเป็นตัวที่สี่
อ่า
I will support โอเค I will survive ผมเจอเซต
สาวจีนมาเลยเจอเซตต่อ ใครไปบนเจออาคาลิ ปา ผมน่าจะเจอ ผมเจอลีซิน
เล่นอาริละกัน อาริอันนี้อันนี้อันนี้
เฮ้ย
อาริออกสัญญาเจอเซต
คุณอาลีไหวเหรอ
ไว้ดิ
เดี๋ยวหาโอกาสเล่นซินเฉาด้วยว่ะ
จิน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  นี่อาริผมยังไม่แพ้ใครนะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เพราะว่าเล่นสองเกม <laughs> เหมือนเก่ง
โธ่เราจะมีโอกาสได้ขึ้นแพลทินัมกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย จินแม่งโกว่ะ คือคนจีนนี่ก็ silver น่าคงจะเล่นเป็นอยู่มั้ง <coughs> ขออภัยครับ เดินสเลดเดินสเลดโอ้จิน mastery เต็มอ่ะ น่าจะไว้ใจได้อยู่นะโหลอ้าวคุณจีหลุดแน่นอน หลุดจาก Discord แน่นอนอ๋อแล้วเนื้อเงียบเห็นว่าเงียบไป
ไม่หลุดไม่หลุด เงียบเงียบ
เอาละครับ
เร็ว
มาแล้วครับเหมือนเดิม Jax เลือก item เพิ่ม damage ก่อนเลย
ป้าป้าป้า ป้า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 
Let me at 'em.
แล้วก็ up skill สามก่อน
skin Jax กันนี้มันได้ดูบ้านนอกจังวะ
นะ
โอ้ skin Jax กันนี้มันดูบ้านนอก
แล้วก็ปักหวานไว้ในพุ่มนะครับ กันอีกฝั่งหนึ่ง invade
Who's next?
เฮ้ย ไปเลยเหรอ
นะผมทำดีปะ
สุดยอดไปเลย
Now it's my turn.
อ้าวปลาฝั่งนู้น อ๋อปลาฝั่งนู้นก็เอาเลสก่อนถูกแล้ว ป่าฝั่งนู้นเป็นไรนะลีซิน
Surprise! I'm back.
อัพ skill สองครับ เพิ่ม damage เพิ่ม damage โดยรวม
Ready for battle.
โอ้ไม่มีเลนไหนเสียเปรียบเลยเหรอ เราจะโหดขนาดนั้น
Surprise! I'm back.
อัพ skill หนึ่งนะครับ เอาไว้ gank
เฟซเล่นเป็นว่ะ เฟซตัวนี้ไม่ธรรมดา แม่งเลเวลถึงพวกมันฆ่ากูแน่
Now it's my turn. Who wants a piece of the
อ้าวลีซิ
ไม่ได้
champ?
นมากลางป่าลีซินมากลางป่า
ตามเลย เอาไหม
ไม่เอา
Bring it on.
เอาดิอย่างนี้ เอาดิ อือหือ
เฮ้ยอีกไนไปแล้วอีกไนไปแล้วตายแล้ว
อืมตายอยู่แล้ว
มาก
เอาไม่
เฮ้ยผมแทงไม่ให้ทำไม
โอ้โห โอ้โห ผมอัพ skill ผิดด้วย
เฮ้ยมันไปไหนวะแปดเหรอ
ป่ามันแยกเงาไว้ไง
แปดมันก็จะตายแล้วเสียใจวะ
ผมเอา skill ผิด ต้องอัพ skill สองนำ
Ready for battle.
ไม่เป็นไรก็แลกไปหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้ไม่เสีย
Now it's my turn.
<coughs> มันมาเสียตอนผมอัพ skill ผิดนี่แหละ
ของอ่ะ
Who's next?
อ๋ออัพ
Bring it on.
อัพสมัยฟ้าเหมือนเดิม
Ally slain. Middle turret is under attack.
ของ
เออเอาไว้นี่ไปแล้วว่ะ
Ready for battle.
เอากลางน้ำไปแล้ว เอาปูไปแล้ว
Surprise! I'm back. Who's next?
นี่แล้วโห เข้าไม่ถึงนะ
Now it's my turn.
อุ้ยกลางกลางแก๊งดิโห
แกงดูเลือดผมดิแกงอะไรแล้ว นึงขอกินมะเขือก่อน
ล่อมัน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 
Ready for battle.
ล่อให้ดูน่ากิน โอ้ไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่มีโดด
มันมีโดด
โหแต่ไม่เป็นยากยากอยู่คุณ
The dragon has spawned.
ต้องแบบโดดไปแล้วมันสตันพอดีอ่ะ
โอ้ยากอยู่ ล่างก็แบบอื้อหือ
Surprise! I'm back.
ล่างนี่เขาแบบดันเลนลึกตลอด ไม่มีจังหวะแก๊งเลย
แข็งบนก่อน
เอาเฮ้ยล่างโดน
Top turret is under attack. Ally slain. Enemy slain.
Ready for battle. Now it's my
You have slain an enemy. Enemy slain.
สวย
Enemy slain.
มันตีไปสิ
Imagine if I had a real weapon.
Ally slain.
เฮ้ยเหี้ย
นี่ไงครับ
Retreat.
Who's next?
Enemy double kill.
โอ้ยมันดูดเลือด แรงยังวะอลิ
Enemy killing spree.
ก็
Enemy
Bring it
พอเรา
slain.
on.
เล่นป่าเราก็จะต้อง
Shut down.
เดิมนะครับ step เดิมคือเราต้องพยายาม ตี object แล้วก็พยายาม gank ให้เพื่อน เพื่อให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้น ในระหว่างนี้เราก็ต้อง พยายามเก็บ
Surprise! I'm back.
เวลเราไปด้วย โอเคได้ของชิ้น ใหญ่ละ
Middle turret is under attack.
It's on.
เดี๋ยวไปเอา red buff แล้วเดี๋ยวจะลองดูว่าจะ gank กลางหรือ gank เลนดูโอได้บ้างหรือเปล่า ถ้ามีจังหวะน่าจะได้
Surprise! I'm back.
แต่จริงๆ gank กลางน่าจะยากเพราะว่าเซตมัน
ยาก
มี skill หนี
Enemy slain.
แต่ว่าล่างก็เล่นได้อยู่นะ
เล่นไม่เป็นเลย
ถ้างั้น เราควรจะ invade
Top turret is under attack. On my way.
ก็เอา ล่างเลย
Who wants a piece of the
เฮ้ย
ผมไม่กล้าประชา
champ?
ลีซินอยู่ลีซินอยู่แถวนี้
หนึ่งนะ
The Rift Herald has spawned. Ally slain.
Bring it on.
อ้าวอ้าวเข้ามาทำไมเข้ามาทำไมตายสวย
Killing spree.
โอเคจังหวะนี้ก็ดันป้อมเลย น่าจะได้ป้อมละ
Who's next?
First turret destroyed.
ลีซินอยู่ด้วยอ้าว เฮ้ย คุณจะเปรี้ยวเกินไป แล้วครับ
Top turret is under attack.
คุณซิน ถอยถอยเราให้สัญญาณเพื่อนหน่อย
Retreat. On my way. On my way.
Ready for battle.
เนี่ยไม่เกี่ยว
Top turret is under
Now it's my turn.
damage ขนาดนี้เราน่าจะเอามังกรได้เร็ว
attack. Your team has slain the dragon.
เรียบร้อย
ของมันเสีย
ค่อนข้างจะเสียเปรียบ
ที่ซึนแม่งเจอหน้ากูใส่อันตี เดียวเลย
Who's next?
<laughs>
เอ้ยแล้วออกทอนย่าแล้วไม่ไหว คือถ้าแม่งไม่ใช่อาลีนี่ตายมันโดด
อ๋อ
Surprise!
ออกไม่ได้ไง
Back.
มา น่าจะแก๊งไม่ได้ตอนนี้ แก๊งไม่ได้แล้วก็เฮ้ยได้ได้บนบนกำลังบวกเลย
It's on.
มันโดดเก่ง
เอ้า
ไปแล้วมีหวานเมื่อกี้ เมื่อกี้มีหวาน
Retreat.
เราต้องเคลียร์หวานทิ้งก่อน
Bring it on.
ดูว่ามีหวานจริงป่ะไม่จริง
Middle turret is under attack.
อยู่ในพุ่มขวามือ
Who's next?
นี่เสียเวลานะครับเสียเวลาไม่ work กลับป่าดีกว่า
Ally slain.
เฮ้ยโดนเอ็ดเลียวไอ้สัส
Surprise!
Rampage.
เสียใจ
Double kill.
ถือว่าลอยเพื่อนแล้วกัน
Unstoppable.
Bring it on.
ตายเฉย
เอ้า จริงจังหวะเรา
Who wants a
Ally slain.
ควรจะอินเวดป่าฝั่งบนด้วยแต่ว่าเพื่อนก็โดนแก๊งอยู่
Shut down.
ดูว่าทันไหม
Enemy double kill. Ally slain.
วาร์ปแล้ววาร์ปกลับแล้ว
อ๋อกำลังไปกำลังไป
วาร์ปกลับแล้ว
เดี๋ยวใส่
อื้อหือไม่ทัน
Now it's my turn.
ว่ะ
เห็นไหม
เอ้าโดดมาทางฝั่งนี้เฉย
โดนใส่
ล็อกหัวไม่ทัน เศร้าเลย
ป้อมแตกหรอวะ
Middle turret is under attack.
Bring it on.
Enemy slain.
บอกตอนย่าแล้วนะไอเซฟ กูรีบมากบอกเลย
Rise, I'm back.
อืมลีซินมันก็หนีเร็วเหมือนกันนะเนี่ยอ้าวเขามันจะนัวเนียงตรงกลางนัวเนียแล้ว
Who's next?
ทนไว้
Top turret is under attack.
กำลังไป อดทนไว้
Ally slain. Top turret is under attack.
อ้าวโหดเฉย
Turret lost.
อ้าว อ้าว
ตายไหม
Who wants a piece?
Enemy turret destroyed.
เฮ้ย
Enemy slain.
ไป
ถอยจ้ะ
Ready for battle.
คุณเอามะเขือเผาข้างล่างแล้วกัน
เออ ไม่ไม่เปล่ามาเขือเผาในนั้นไม่ได้ เอาอีกแล้ วจะมาฟาร์มป่าหน่อยนัวเนียอีกแล้ว
Baron Nashor has spawned. Ally slain.
ไปไปมัวแต่วิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ไม่ไหวแล้วเงินไม่ขาดเงินไม่
Surprise!
เยอะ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 
อัพ
Enemy turret destroyed.
เงินไม่อัพ
It's on. Now it's my turn.
ฝั่งนู้นวิ่งแต่ในป่าอย่างเดียวละไม่ออกเลนเลย
Ready for battle.
อุ้ยอุ้ยโหโดนทีเดียวหายไปเลยอะ
สัตว์
Enemy double kill.
โอ้ยเหี้ยแรงที่หาย
Ally slain.
โดนทีเดียวหายไปเลย
The dragon has spawned.
เหี้ยลี เขาเรียกว่าแรงโหเรื่องเงิน หมื่นหนึ่ง
On my way.
งานนี้
จริงๆต้องออกรองเท้าอันนี้เป็นอันที่สองแต่ว่าเงินพอก็เลยออกรองเท้าแล้วก็ออก
กูไม่คิดว่ามันจะแรงขนาดนี้ห้า
หลุด เบสลุนคิง ดูเงินโอ้อาคาริใช้ได้เลย
คุณบิ๊กออกเสื้อกันเวทสักตัวถึงจะอยู่รอดนะ
Who's next?
ถ้าคุณไม่ออกเลยคุณน่าจะอาคาริโดดชุดเดียวตายหาเลย
อืม ไม่เป็นไรมีอันติเปิดอันติน่าจะเพิ่ม พอเปิดอันติปุ๊บมันจะเพิ่ม กันเวทกับเพิ่มกัน damage
Bring it on.
ผมเชื่อใครไม่ได้นะผม
You have slain an enemy.
ตามที่นี่
Double kill. You have slain an enemy.
ยอดเหรอ ต้องมีผมก็ได้
Enemy slain.
เฮ้ยต้องไม่มีคุณได้ไง อื
Who wants a piece of the champ?
มมีมีแฟดมีแฟด
ผลขนาดนี้
แต่บังคับจ่ายแฟดไปได้ก็โอเค ดันเลยดันลึกยาวเลย
ได้เลย
น่าจะแตก
Surprise!
Enemy turret destroyed.
อุ้ย
คุณคุณ
You have been slain.
ไม่เป็นไรก็ถือว่าแลกกันไป
อากาลีมา
จะตายให้อาคาริก็พอ เฮ้ยอาคาริจะตายแล้วเราถอยเถอะ ถอยเถอะจริง
Retreat. Bottom turret is under attack.
โอ้โหเร็วใช้ได้
เพื่อนเข้าแบบ
โอ
Enemy slain.
้ ยจังหวะดี
ตามติดชีวิต
Enemy
โอ้โ
เปลี่ยน
slain.
ห
ตามติด
สอนดีต้องขอบคุณเพื่อนๆ
Who wants a piece of the champ?
ก็รอเพื่อนมาเลย
จังหวะนี้คุณดีใช้ได้เลย
Engage. Engage.
ไปครับเอามังกรกันเถอะดีแล้
Now it's my turn.
ว
แต่พอไม่มีตอนยากปุ๊บจะเปรี้ยวมากไม่ได้นะครับผม
Ready for battle.
โอเคกำลัง
Your team has slain the dragon.
ไปช่วยมังกร อ้าวตายแล้วโหใช้ได้เลย
Surprise!
เฮ้ยจีนใจเย็น
I'm back.
บ้านบนหน่อยบ้านบน หน่อย
Who's next?
อ้าวจีนโดนแล้วจีน บอกแล้วให้ใจเย็นๆ
Ally slain. You have slain an enemy.
แลกกันไปหนึ่งหนึ่งอ้าว
เอาดิเอาว่าเอาว่า
ไม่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 
Who wants a piece of the champ?
ใจเย็นใจเย็น เอาดิตอนนี้เข้าได้
Enemy slain.
ให้ผมกลับบ้านเอาของอะไรเฮีย
ได้งั้นผมแยกไปอินเวดป่า
Who's next? Now it's my turn.
มีเงินแต่ไม่ซื้อของ
เอาบัฟมา
คนจิตใจดี
เฮ้ยจิตใจดีไร
เป็นคุณลุงใจดี
เฮ้ยคุณบูลลี่อ่ะ
It's on.
เฮ้ย บัลลอนไหม
ฮะ
ตีได้อยู่แล้วนี่
อ้าวใครโดนอะไรตรงกลางอีกแล้ววะเอาอะไรนะบาลอนเหรอ
เออ
damage ยังไม่พอ
มันอยู่มันอยู่ไกลอ่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่ทัน
เอาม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 า
Killing spree.
Bring it on.
มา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 
Ally slain.
แต่เรามีตัว damage นะ
เออถ้ามีจินอยู่ด้วยเราอาจจะไหว
Your team has slain Baron Nashor.
หายไป โอเค ได้บาลอนมาชอ
ยิงแรง
กลับบ้านซื้อของแป๊บนึง วางนะอย่าตายโง่นะ
ไปไป
เกมถือว่าได้เปรียบเลย
It's on.
แล้วก็เราอินเวดป่าฝั่งบนไปแล้ว เดี๋ยวเราไปอินเวดป่าฝั่งล่าง เพื่อตัดบัฟ อ้าวอ้าว เอาดิครับ ปึ๊บ
Now it's my turn.
เราแค่ดัน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไปเปิดเกาะ
ดันไปเรื่อย
Enemy turret destroyed.
The champ.
You have slain an enemy.
อุ้ย อุ้ยโหโดดไปก่อน
ตรง
ตีเข้าไปตีเข้าไป
อีตอนย่าแม่งเลย
เอา ไม่เป็นไรเรายืนอยู่เงี้ยชนะละนี่โอ้โหสุดยอด เราได้บารอน
บอกแล้วบาลอนแม่งมากูไม่เก็บ
เอาละครับ สุดยอดไปเลย Jax ป่าบิวใหม่ก็ถือว่าดีนะ
แรง
ผมว่า damage ใช้ได้เลยทีเดียว แล้วก็
มาแล้วใจ
เล่นค่อนข้างดีเล่นค่อนข้างง่าย อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมแบบรู้เรื่องด้วยแหละ
จินมันเก็บเงินไว้
เออต้องชมจินเลยว่าจินมัน damage ค่อนข้างถึง
ทีมเก็บเงินกันไว้ได้เกม
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ